ครับสวัสดีสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี FC บาโบสบายดีเนาะคิดฮอดที่บ่ไกลขี้คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเอาในมันไปไว้มาเอาแนวมันไปวานเพิ่นว่าโอ้ย
เอา <laughs>
<laughs> มาแล้วครับก่อนพี่น้องเอ้ยครับก่อนก็บอกบ่เป็นน้ำหมู่ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บาโบมีบาโบกับบ่ไกลมีนัดกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปไสมื้อนี้รอรุ่น กับบาโบกับบ่ไกลเลยว่าเฮาสิพาสองคนเฮาสิพาไปเที่ยวไสมื้อนี้
โอ้
ว้าวตอนนี้บ่ไกลอยู่สถานี อโศกอโศกพี่น้องเอ้ยวู้สุดยอดอลังการงานสร้างที่พี่น้องเอ้ย
แว่นตาคืองามแท้
ว้าตัวพี่น้องเจ็บถนอมสายตาก็พี่น้องเอ้ยออกแดด <laughs> ผมบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมาได้ลูกใหม่อีกแล้ว
เอาเบาไก่เห็นหมดตึกแปลกๆใหม่ๆเดี๋ยวบาโบสิพาบาไก่ไปเบิ่งอีกมุมหนึงแล้วก็สิพาบาไก่ลงไปเบิ่งด้านล่างอีกทีนึงบาไก่
แมนพี่น้องเอ้ยว้า โอเคโอเคไป
เอาไปตามกันไปเลย
ไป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 เฮา
ว้าวว้าว
ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงบาไก่
ว้าว หลังจากสิบ่ได้มาเฮิงนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเฮิงไงนะนี่พี่น้องเอ้ย
ปาด
มาแต่ 2-3 เดือนที่แล้วพี่น้องเอ้ยมาคือว่ารู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยมาต่างมื้อต่างเวลา ต่างวันที่พี่น้องเอ้ยว้าวพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดบ่าวไก่
สะออนหลายสะออนแห้งพี่น้องเอ้ย
สะอ่อนแห้งอีกแล้วปาด
สะออนสะออนนี่ สะออนล่างรถไฟเพิ่นว้าวนี่มันคือถนนหยังนี่บ่โบ
ปัดโตปัดโตอันนี้ด้านนี้นะบ่าวไก่นะตรงนี้นะเป็นถนนสุขุมวิท
แม่น โอ
ซึ่งมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ศูนย์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
้ โอ้
นะบ่าวไก่นะฮะตรงถนนราชดำเนินแล้วก็มาตัดกับถนน
ว้าว
รัชดาภิเษกนะซ้ายและขวานะ
นี่บ่ตรงรัชดาภิเษกนี่บ่
แมนฝั่งนี้ก็สิไปพุ่นเด้ ออกไปหอดพระรามเก้าพุ่นเด้ถนนเพชรบุรีพุ่นเด้
แม่นบ่
นี่คือความเจริญ
โอ้ตัวแยกนี่ถือว่าโลกล้าแน่นเนาะแยกนี่เนาะ
อ๋อ เอาสิบ่าวไก่ บ่าวไก่บ่าวไก่
ว้าวว่าจังได
เอาสิเดี๋ยวเราไปลงไปเบิ่งด้านล่างกัน
้ ไป
ตอนนี้เราอยู่บนสถานีรถไฟฟ้า BTS อโศกมนตรีพี่น้องเอ๋ยมากับบ่าวไก่มาเบิ่งความเจริญของประเทศไทย
แม่แล้วพี่น้องเอ้ยแม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง เอา
โอ้สุดยอดอลังการงานสร้างอีดิ
ไปเบิ่งข้างล่างกันบ่าวไก่ไปยืนบนสกายวอล์กเอาไปก่อนเจ้าไปก่อนไปก่อน
ไปไป ไปไป ไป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 
เฮ้ย อ้าวย่างไปบ่าวไก่ย่างไป แต่เรื่องเลยเนาะเจ้า
บอกเลยว่า มา10เทื่อก็ตื่นเต้นเบิด10เทื่อพี่น้องเอ้ย
เอาไป
ไป
อ้าว
โอ้อันนี้ มันมีชื่อแยกบ่บ่
แยกอโศก
มันคือแยกอโศกเลยเห็นบ่เออมาแยกอโศกเลย
แยกอโศกนะ
ว้าว
นี่คือแยกอโศกด้านนั้นจะเป็นรถไฟฟ้า MRT บ่าวไก่เอ๋ยเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน
นี่บ่ อันนี้นี่
แมนเป็นสถานีสุขุมวิทนั่นเอง
บ่ไกลเคยขึ้นนะบ่ตัวนี้เนาะ
เคยขึ้นแล้ว
เคยขึ้นทีนึงเลยเนาะ
แมนเจ้ามาฟังนี้มาฟังนี้มาเบิ่งความอลังการจุดนี้บ่าวไก่
โอ้ ว้าว
มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยงามเฮลโล โอ้ย
เนาะครับ
เป็นผู้ใดด้วย <laughs> ว้าวว้าวว้าว
โอ้โหสะออนตัวนี้ไหม มีสะออน
ซ่อนบ่ ซ่อนบ่
มันอยู่ในอุโมงค์ตึกเลยนะ
มาพี่บ่าวไก่มาพี่ ว้าวว้าวว้าว นี่เลยจุดกลางๆเลยบ่าวไก่
ว้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่คือจุดกลางๆเลยบ่าวไก่
สุดยอด โอ้โห
นี่คือถนนรัชดาเนี่ย
นี่วะ
ตรงแยกอโศกถนนรัชดาที่มุ่งหน้าไปเพชรบุรี ถนนเพชรบุรีแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับพระรามเก้า
เพชรบุรี โอ
นะบ่าวไก่นะ อาจจะออก้ไปมินบุรีรามอินทราได้รามคำแหงได้
โอ้เส้นนี้เห็นบ่
นะ เส้นนี้แหละ ด้านฮะ
ว้าวคนก็หลากหลายเนาะนี่เนาะ มันก็เป็นมีระบบระเบียบเนาะในการ
นี่มีทางเดินทางคนข้ามถนน
สัญจรโอเค มีทางเดิน ทางถนน
นี่แหละคือความเจริญพี่น้องเอ๋ยด้านซ้ายมือเป็นถนนสุขุมวิทที่มุ่งหน้ามาจากปทุมวัน
เขตปทุมวันที่บ่ไกลมุ่งหน้ามาจากอะไรก็ได้ มาจากไรอินท่าก็ได้เนาะแต่นี่เนาะ
แมนแล้วถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุดบ่าวไก่ส่วนฝั่งนี้ฝั่งขวามือจะมุ่งหน้าไปทาง สมุทรปราการผ่านสี่แยกบางหน้าแล้วก็ออกไปพุ่นแหละ
สมุทรปราการ ฮอดหม่องไว้โบอยู่พุ่นเนาะ
แม่สมุทรปราการแล้วออกไปฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดพุ่นแหละบ่าวไก่
โอ
ถนนสุขุมวิทมีความยาวเกือบๆ400
้
กิโลเมตรเริ่มต้นที่กิโลเมตรที่0อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ว้าว โอ้โห ว้าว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 
อย่ามาฝั่งนี้บ่าวไก่มาฝั่งนี้
ยอด ไปไปไป
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เบิ่งในทางเดินเลยครับ
ฝั่งนี้ก็เป็นถนนรัชดาคือกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะตรงแยกอโศกที่มุ่งหน้าไป คุณแหละบ่าวไก่ถนนพระราม3หรือว่าจะมุ่งหน้าผ่านศูนย์สิริกิติ์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เออแม่นแหละบ่ไกลกำลังสิเว้าบางอย่างนี่
อาเต
บ่ไกลกำลังสิว่าแม่นบ่บ่ไกลที่ข่าวๆข่าวๆจำได้
บนถนนเส้นนี้นะบ่าวไก่ถ้าตรงไปจะขึ้นสะพานข้ามแยก5แยกระนองและข้ามบนถนนพระราม4มุ่งหน้าลงไปถนนพระราม3นะฮะตรงจุดของถนนโรงเรียน นนทรีนะ
แล้วก็
แล้วก็ไปเชื่อมต่อพระราม3แล้วไปขึ้นสะพานภูมิพล1และภูมิพล2ได้ถ้าตรงไปทางถนนพระราม3จะไปสะพานกรุงเทพแล้วไปลงตรงแยกบุคโลเลี้ยวซ้ายไปทางอาจจะไปเชื่อมต่อกับ สุขสวัสดิ์ได้หรือว่าเขตตลาดบุรณะนะ
แล้วก็
บอกไกลนะตรงไปคลองสานวงเวียนใหญ่แล้วก็สามารถแยกออกไป คลองสานออกไปเจริญนครแล้วก็ที่ว่าไปเชื่อมต่อกับตากสินมหาราชแล้วก็อาจจะไปเชื่อมต่อถนนสุขสวัสดิ์ได้ ในมันหยัง
โอ้สุดยอดดิ ยาวอยู่เนาะ
ยาววะ
ไปฮอดพระรามสองก็ได้นี่บ่ไกลคิดว่านี่เนาะฮอดบ่
อาจจะเป็นจุดเชื่อมต่อได้กับพระรามสอง
เออ ไปฮอดปู่เจ้าสมิงพรายก็ได้เนาะ
ก็ต้องขึ้นสะพานภูมิพล 1ภูมิพล 2บนถนนพระราม3เพื่อเชื่อมต่อไปปู่เจ้าสมิงพราย
ภูมิพ้นเนาะ โอ
ในเขตพื้นที่ทรง้คะนองและเขตพื้นที่พระประแดง
ว้าว
ว้าวนี่คืออย่าง
นี่แหละคือถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยสามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกเส้นทางเลยดีเนาะ
แมนบ่
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยทุกเส้นว้าวว้าวว้าวพี่น้องเอ้ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วพี่น้องอันนี้คือด้านล่างหู
อู้ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย
รถไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ยนะ
ซ้ายน่ะจะไปฮอดคู่คดเลยจ้ะ
ไปคือไปคูคตแล้วก็ที่ว่าไปลงตรงสยามแล้วก็ไปตรงสนามกีฬาได้
แม่นว้าวพี่น้องตอนนี้บ่บก็บ่ไกลอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าว ตอนนี้อยู่ด้านล่างพี่น้องอยู่ฝั่งของถนนรัชดาที่จะมุ่งหน้าไปศูนย์สิริกิติ์
ว้าวพี่น้องเอ้ยวู้ฮู้
ไปเดี๋ยวข่าวไปเบิ้งมาไกลเท่านั้น
สิรอขามดู
พอเดี๋ยวเลี้ยวเบิ้งจากด้านบนแล้วมันตื่นเต้นอัศจรรย์
แม่น
เลี้ยวมาเบิ้งด้านล่างมันจะเป็นยังไงเอายางไปยางไป
แม่นอะไรพี่น้องเอ้ย
มา โอ้โหมีแต่คนเลี้ยวเบิ้งพี่น้องก็อยากอายเด้
แม่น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  คนเดียวเบิ่งน่ะอายคนดิ
เอานี่ไฟเขียวไฟเขียว
ไปเกี่ยวหน่อยไปเกี่ยวหน่อยแม่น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 
เอาแล่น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  อย่าฝ่าแล่นเอาแล่นไฟแดง โอ้เจ้ากระได
เอาสังเกตเนาะสังเกตเราจะมีไฟแดงผูกคนอยู่เนาะ
ว้าว อ๋อผมคนสีแดงเนี่ยห้ามขับเด็ดขาดเด้
อ๋อนี่ ขามขั้นขามไปกับเกม
สิ่งที่บุคคลขามต้องสอนไอ้น้องฟังล่าเข้าต้องสังเกตตรงนี้
แม่ วู้มันแสบเจียวหู
พูดเลย
เขาก็ต้องสังเกตเนาะเป็นเนาะสังเกตว่าจะมีหูปคนเป็นหูปสีแดงๆหันห้ามขามเด็ดขาดเลย
ห้ามข้าม
ถ้าขามไปนี่ บอกเลยพี่น้องเอ้ย
อันตราย
ไปรถโรงพยาบาลมาเอาแท้พี่บอก
ต้องข้ามในช่วงที่เป็นรูปคนสี
อยู่สีเขียวนี่
เขียวหรือสีน้ำเงิน
ผสมควันเห็ดเด้อผสมควันเห็ด เราต้องรอไฟสีเขียวก่อนเขาจังขามนะพี่น้องเนาะ
นี
เพื่อความปลอดภัยของเราเองอยู่นะ
่ โอ้
ว้าว
ตอนนี้บาวบวกกับบาวไก่ก็ยืนอยู่บนแยกอโศกมนตรีแล้วพี่น้องจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บอกเลยยืนอยู่กลางถนนเลยพี่น้องเอ้ยตรงกลางถนนต้นเกาะกลางถนนเลยพี่น้อง
กลางถนนเลยเป็นความตื่นเต้นแล้วก็เป็นความที่บอกว่าโอ้โหนี่หรือบางกอกว่าสันโอ้โห
อันนี้ก็ห่างเนี่ยเป็นห่างวะนี่
เว้ย ฮะ ใช่เป็นห้างว่าไกลตรงนั้นก็เป็นห้างเทอร์มินอล21
21เนี่ย 21 ห่างเบอร์21
ห้างเบอร์21โอ้
21
ปาสันบ่
แม่นสิ โอ้ถ้าบ่เคยขามมันก็จะเป็นบ่ไกลคือสิยืนอยู่วัดมือนี่
ไปเดี๋ยวเขาจะค่อยขังกันมาไกลนี่คือถนนสุขุมวิทเบาไก่โว้เดี๋ยวเราจะข้ามตรงแยกนี่เที่ยวเลี้ยวมาด้านบนเบาไก่โว้โว้ โอ้
แนมอยู่เทิงว่า สวยงามแล้วว่าอยู่แนมอยู่เทิงลงมาลุมที่ว่าสวยงามแล้วแนมก็ไปเทิงก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งเนาะเนาะ
ไปเร็วๆคุณไปแล้วไปแล้วมาไกลไปแล้วพี่น้องเอ๋ยเราบอกกับเบาบอกกับเบาไก่กันที่ว่าแต่มาสัมผัสแต่มาเรียกว่าใส่ชีวิตแบบ
แมน
คนกรุงเทพที่เขาใส่กันเนาะ
แมนเพิ่น
แต่ละมือ
แต่ละมื้อชีวิตประจำวันของกรุงเทพก็สิมีจังซี่แหละตื่นมาย่างขึ้นรถสายทางเพิ่นก็สิเลือกขึ้นรถว่า เส้นใดหรือว่ารถสายใดสิไปไวเนาะส่วนมากเพิ่นสิเลือกใช้ รถไฟฟ้าเนาะ
นี่เฮายางอยู่บนถนนพี่น้องเอ๋ยถนน รามอินทราเอ้ย
บ่แม่น
รัชดาภิเษกลืมไปเด้อ
รัชดาภิเษก ถนนพิเศษเนาะถนนพิเศษ
นี่คือ จุดที่ผู้คนบอกว่าตื่นตานะเป็นว่าเป็นจุดที่เจริญเจริญได้เบาก็เบาไกลกันได้พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ป้าดฟังนี่เบาไกลจะเป็น
ห่าง
สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
แม่นบ่
อาจจะเป็นเมืองใต้ดินด้านล่างอยู่ข้างล่างที่ซ่อนความงามเอาไว้ความตื่นเต้นเอาไว้อยู่ข้างล่างพี่น้องเอ๋ย
โอ้ว้าว ไป
โอ้
แล้วนี่หลังจากเขาขามมาแล้วเนาะคนยางเขามาแล้วก็จะมีไฟแดงให้รถยนต์ผ่านต่อไปพี่น้องเอ้ยนี่
ว้าว เป็นยังไงมาสัมผัสแล้ว
ว้าวตื่นเต้นแล้วก็ ม่วนหลายพี่น้องม่วนหลายม่วนม่วน้
ม่วนบ่เนี่ยโอ ดีใจน้ำเจ้าเด้อเบาไกลเอ้ยดีใจน้ำเจ้าเด้อ
ม่วนหลายม่วนหลาย
อ้ายฝุ่น
โอ้โห สบายดีสบายดีมื้อนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าวว้าว